ฮะ เสียงผู้ใดมาย่างแถวนี่วะ มันก็บ่เห็นได้ล่ะ แต่ มันแม่นเสียงอีหยังวะ อ้าวเฮ้ยมักผัวไปไสอีกแล้ว ผัว เอาแล้วหาแนวซอให้กูอีกแล้วเด้ตกเดือกเที่ยงคืนก็ต้องมานำหามัน เฮ้ยเนาะ จังแม่นเกิดมาเป็นมนุษย์เมียนี่มันยากอีหลี บักจอยบักหูขี้มึง มึงกลับมาแต่แม่มึงอย่าให้กูหายเด้อเฮ้ยว่ามาแล้วหูซึกศูนย์ขนาด ใส อยู่แถวนี้ก็บ่เห็นว่ามึงอย่าให้กูเห็นเด้อ โอ้ยที่แท้มึงก็มาอยู่หม่องนี้ตกเด็กเที่ยงคืนเป็นหยังมึงบ่ไปนอนหาให้แต่กูผู้เป็นเมียนำหามึงตลอด เฮ้ ฮะ มึงกำลังกินอีหยังนะ อย่าบอกนะว่ามึงกำลังกินไก่ดิบ
กูหิว
หายหิวเป็นหยังบ่บอกก็สิได้หาของกินให้สตัวมึงมากินไก่ดิบแบบนี้มึงก็คิดว่าเจ้าเป็นปอบซะพอดีหยังคือทำไปได้วะผัวฮะ
เป็นหยัง
เป็นหยังคือทำไปได้ คันทากินข้าวนำมึงก็เฮ็ดกินบ่เป็นตาสแตก อ๋อพังมันวาวเทื่อหน้ามึงหากินเองเหรอเด้อข้าสิเว้าแนวนี้น่ะ ปาด ว่าวมันยังเฮ็ดใส่เว้ยมึงเห็นกูเป็นต้อไม้สติเฮ้ย เอามึงกินโลดมึงกินโลดข้าวกินข้าวจอด กูจึงสิได้เอาผัวใหม่ โอ้ยแจ้งแล้ว ฮ่าฮ่าที่นี่ก็กลับได้ เฮ้ไม่ดาริ่งตื่น อ๋อ คือหายใจแห้งแต่ว่าโอ้หัวห่อนขนาดเกมก็บ่เห็นได้ลินสงสัยสิป่วยแน่ๆเลยโอ้ยตายสิกลับจังไดล่ะบัดนี้
หนาวค่อยหนาวหนาวจังเลย
สิเฮ็ดจังไดดีวะ ขั้นกลับมันก็คงสิบ่ไหว อยู่ที่นี่ก่อนสิหายดีแล้วค่อยเมือ อยู่ดนก็บ่ได้ด้วยสิแต่ขั้นกลับก็คงสิบ่ไหว คันสั้นขออยู่อีกหนึ่งคืนเด้อวันพรุ่งนี้อาการดีค่อยกลับ ไปเอาสมุนไพรที่หลังบ้านข้าสิเผื่อมันรักษาผัวของเจ้าได้ สมุนไพรจี ดีเลยค่ะแล้วคุณเจ้าของเฮือนป้าเสียมไว้อยู่ไสหรอคะ อยู่แถวป้องเอี้ยมแถวลกไก่นา อ๋อค่ะ เสียมอยู่แถวป่องเอี่ยมลกไก่เสียมอยู่แถวป่องเอี่ยมลกไก่ท่องไว้ย่านบ่จื้อ ผัวมึงเสร็จข้าแน่
<laughs> มาเป็นของพี่เถอะจ้า
เดี๋ยวก่อนแซ รอให้ฮอด3 คืนก่อนแล้วค่อยมาน้ำกัน
จริงนะ
จริงสิ
ไม่ตัวนะ
แน่นอน
เฮ้
<laughs> โคดเอ้าโคด เฮ้ย อีหยังวะแข็งๆแถวนี้วะ คือมีขี้หินอยู่นี่ ฮ่า นี่มันหัวกะโหลกใครวะ ทำไมที่นี่ถึงมีคนตายด้วย เฮ้ยที่นี่น่าจะไม่ปลอดภัยแล้วพรุ่งนี้เช้าเราต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เพื่อความปลอดภัยของตัวเรา และผัวของเรา กินนี่เข้าไปซะผัวเผาหายแล้วก็เผากลับ
กูไม่หิว
นี่บ่แม่นข้าวหลามเด้อจึงสิทาหิวแล้วค่อยกินมึงเผากินซะวันพรุ่งนี้เฮาต้องกลับแล้ว
ก็ยังว่ากูบ่หิว
ฮะ กูสาไปขุดสมุนไพรมาให้เป็นหยังมึงบ่เห็นค่า
กะแนวมึงบ่ขุดกะ
เทื่อหนามึงอย่าทำซ่องเก่ากับกูอีก
เจ็บ คนมันเก่าบ่ทำทรงมันกะเก่า
ว้าวละลินซอยเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวมึงเจอมัดเขียงควาย อ้าว มักผัวมันหายไปใส่อีกแล้ว โอ้ยกูเมื่อยน้ำมันเด้แต่ละมื้อละวันก็เฮ็ดอยู่คือเก่า ผัว มึงอยู่ไสหา มึงกลับมาทำแม่ เว้ายากเดี๋ยวก็เจอสันแข้งสะดอก ที่แท้ก็มาอยู่นี่เอง บักจอยมึงมายื่นหาสแต็กอีหยังอยู่นี่ฮะมึงนี่เริ่มหนักขึ้นทุกมื้อแล้วไดประสาทหลอนบ่มึงน่ะ กูมาชี ห้องน้ำมึงบ่มีสติ หนัก เป็นเอาหนักแล้ว
อีก3 คืนเท่านั้น
อีก3 คืนเท่านั้น <laughs> อีหยังวะ เอาอีกแล้ว มึงป่วยอีกบ่มักจอยเมื่อคืนนี่มึงยังดีๆอยู่เลยโอ้ยตายตายจังแม่นก็อุกใจกับมึงอีหลีเนาะสิเฮ็ดแนวใดต่อละบัดที่เนี่ย
เมื่อเจ้าเห็นผัวของเจ้า รีบพาเขาออกมาแต่ที่นั่นให้เร็วที่สุด อย่าอยู่ที่นั่นเกิน3 คืนเด็ดขาด
ได้ครับพ่อเฒ่า บ่ได้บ่ได้ สิจังใดจังใดมื้อนี้ก็ต้องได้กลับเฮาต้องบ่อยู่เกิน3 คืนเด็ดขาด หนักอยู่เว้ยหนักอยู่อ๋อ โอ้หนักเป็นบ้าเลยเว้ยคนหรือเสาไฟฟ้าวะเนี่ยโต้มักจอยๆแต่หนักซ้ำปูน10 สอบอยู่อีกคืนดีกว่านะไม่งั้นผัวเจ้าอาจไม่รอดนะถึงเจ้าจะแบกเขากลับไปข้าก็เชื่อว่าเจ้าแบกเขาไม่ได้หรอก เฮ้อ มันก็ใช่ เอาวะตายก็ตายอยู่อีกคืนสุดท้าย ฮะ ไผหน้า สงสัยมักจอยมันสิออกไปนอก ไปนำผัวของเจ้ากลับมาเร็วเข้าฉันเห็นเขาเดินออกไปทางพูนเฮ้ยกูว่าแล้วตกเด็กเทื่อใดมันก็ไปเลาะทุกเทื่อใส่คาทางใด ทางนั้น ผัว เอ้ย มึงไปอยู่สิได้นั่นผัวเจ้าอยู่นั่น ฮะ โอ้ยตายบักผัว บักกะเวอเอ้ย เดินไปตั้งไกล ขอบคุณนะคะที่บอกฉัน ฮะ ไปไสแล้ววะ เฮ้ย คงบ่มีหยังดอกวะ ผัว ถ้ากูแน่ จังแม่นกูมาเบื่อหน่ายชีวิตเด้เนาะ หยุด มึงหยุดทำแม่ ผัว มันสิย่างไปหอดไสวะ อ้าว ไปไสแล้วล่ะ ฮะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยวะ บรรยากาศก็มืดว่างเว้งขนาด ผัว บ่เฮ็ดแนวนี้นะ ผัวเอ้ย ออกมานะข่อยย้าน มันแห้งมืดนี่ ข่อยบ่จักสิไปต่อทางใดแล้ว ออกมาไว้ออกมา ฮะ นั่นเจ้าบ่จอย ฮัลโหล ตอบกูแน่ตีเอา ฮะ วาย โอ้ยตกใจหมดคิดว่าแม่นหมักจอย
เจ้าเผ่ากลับไปเถอะ สิ่งที่เจ้าเดินตามมานั้นไม่ใช่ผัวของเจ้า
ฮะแล้วผัวของฉันอยู่ไหนล่ะ
ผัวของเจ้ายังอยู่ที่บ้าน
ฮะแล้วสิ่งที่ฉันเห็นคืออะไรกันล่ะ
ไม่รู้ รีบกลับไปซะ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป
แล้วฉันต้องกลับทางไหนล่ะ
แล้วมึงมาทางไหนล่ะ
อ๋อรู้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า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  ฮ่า บ้าไปแล้ว ผัว ออกมา ออกมาเร็วๆผัว ฮ่า
มึงกลับไปซะอย่ามายุ่งกับกู
รออีกแป๊บเดียวผัวเจ้าก็จะสบายแล้วฮ่าฮ่า ฮ่า ผีไม่นะผัว กูอยู่ไม่ได้แล้ว ไม่นะผัวไม่นะ ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันแย่แล้วผัวฉันกำลังตกอยู่ในอันตราย
ฉันชอบกินตับ
เจ้ารีบไปไหนเหรอ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยลุงผัวของฉันกำลังจะถูกพวกผีกินและตอนนี้พวกมันกำลังทำพิธีอะไรก็ไม่รู้
ฟังฉันนะอีหนูไม่มีใครช่วยผัวของเจ้าได้ดอกผัวของเจ้าเขาไปแล้วรีบกลับกันเถอะก่อนที่ตะวันจะขึ้น
โอ้ไม่ทำไมต้องกลับก่อนตะวันขึ้นด้วยล่ะ
ไม่มีเวลาแล้วเราต้องรีบไป
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ฉันชอบกินตามาให้กินซะดีๆ
ว้าย
ฮ่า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  มาให้กินซะดี
โอ้ย
โอ้ถึงแล้วเหรอเนี่ยฮะ พ่อเฒ่าหายไปไสแล้วล่ะ ฮะ ท่านครูบาเจ้าคะช่วยข้าน้อยด้วยผีมันเอาผัวของฉันไปทำผัวแล้วค่ะฉันไม่รู้จะเพิ่งผ้าไผแล้วได้โปรดช่วยฉันด้วยเถิด
ทำใจซะโยมผัวของโยม เป็นทายาทปอบเรียบร้อยแล้ว
ทายาทปอบ
ใช่ไม่ว่าเจ้าจะทำเช่นใด ก็ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมได้ดอก ดีนะที่เจ้ากลับมาได้ทันถ้าอยู่อีกนิดจนตะวันขึ้นเจ้าก็จะไม่สามารถกลับมาได้อีกเลยต้องเป็นทาสรับใช้พวกมันอยู่ที่นั่นตลอดกาล
ไม่จริง
ใส่บาตรเพื่อบรรเทาทุกข์เด้อโยม
ค่ะใส่แล้วค่ะ ใส่บาตรตัวเอง
อายุวันโนสุขัง พาลัง
ขึ้นเตา ได้แล้วค่ะ
เทื่อหน้ามาอุดหนุนอีกเด้อ
ช่วยด้วย
เมียจ๋าช่วยผัวด้วย ฮะ